มาดูอีกสถานการณ์ที่แตกต่างของสนามแม่เหล็กโดยพิจารณาถึงการทดลองง่ายๆนี้ หากเราพันสายไฟให้ขดเป็นวงลงมาเหมือนกับสปริงแล้วเราก็ปล่อยกระแสไฟฟ้า หากเราซูมเข้าไปดูภายในสายไฟและซูมลงไปถึงระดับอิเล็กตรอนเราก็จะพบว่าขณะที่อิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่มันก็ได้สร้างสนามแม่เหล็ก วงเล็กๆออกมารอบๆตัวของมันเองหากเรารวมสนามเล็กๆเหล่านี้เข้าด้วยกันเราก็จะได้สนามที่มีขนาดใหญ่โตเป็นวงโดยมีทิศทางจากด้านหนึ่งเข้าอีกด้านหนึ่ง ในลักษณะเช่นนี้ขดลวดสายไฟจะประพฤติตัวคล้ายกับแท่งแม่เหล็กที่มีขั้วแม่เหล็กเหนือและขั้วแม่เหล็กใต้เราเรียกสภาพเช่นนี้ว่าแม่เหล็กไฟฟ้า หากเรามีขดลวดไฟฟ้าสองอันที่ทำงานอยู่แล้วจับพวกมันมาอยู่ใกล้กันก็จะเกิดการผลักเกิดขึ้นหากว่าเราหันขั้วที่เหมือนกันเข้าหากัน ขณะเดียวกันพวกมันก็จะดูดและรวมตัวกันหากมีขั้วที่ต่างกัน หากเรามาดูที่